ถ้าพูดถึงหน้าประวัติศาสตร์ไทยนะครับ มีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ทรงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของยุคสมัยเลยครับ พระองค์เปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมสยามยุคเก่าเข้ากับโลกสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง พระองค์คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ สี่ ของเรานั่นเอง เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในยุคที่มหาอำนาจตะวันตกกำลังไล่ล่าอาณานิคมไปทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยทำไมสยามถึงเป็นชาติเดียวที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ คำตอบของคำถามสำคัญนี้ กุญแจดอกหลักเลย ก็อยู่ในพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้นี่แหละครับ เอาละครับ เพื่อจะไขคำตอบนี้กัน เราจะมาสำรวจเรื่องราวใน สี่ ประเด็นหลักๆ กันนะครับ ตั้งแต่สถานการณ์ของสยามในตอนนั้นเป็นยังไง การเตรียมพระองค์ที่ยาวนานของพระองค์เป็นแบบไหน แล้วยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมของท่านคืออะไร และสุดท้ายคือการวางรากฐานเพื่ออนาคตของชาติครับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย สยามเราเปรียบเหมือนเรือลำเล็ก ๆ ที่ลอยอยู่ท่ามกลางพายุใหญ่ของลัทธิจักรวรรดินิยมเลยครับ ทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสกำลังแผ่อิทธิพลเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ ความท้าทายในตอนนั้นมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยล่ะครับ และในสถานการณ์แบบนั้นเองครับ พอเจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จขึ้นครองราชย์ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระองค์ทรงมองเห็นความจริงข้อนี้อย่างชัดเจนเลยว่า นโยบายการปิดประเทศแบบเดิมๆเนี่ย มันไม่สามารถต้านทานคลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไปแล้ว สยามจำเป็นต้องมีแนวทางใหม่เพื่อความอยู่รอดครับ แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างและก้าวไกลขนาดนี้ คำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ นั่นก็คือช่วงเวลาที่พระองค์ทรงผนวช ซึ่งมันไม่ใช่การปลีกวิเวกนะครับ แต่มันคือการเตรียมพระองค์ครั้งสำคัญที่สุด เพื่อรับมือกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ยี่สิบเจ็ด ปี ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มๆเลยนะครับ นี่คือระยะเวลาเกือบ สาม ทศวรรษที่เจ้าฟ้ามงกุฎทรงใช้ไปกับการศึกษา และสั่งสมองค์ความรู้ทุกแขนง ซึ่งได้หล่อหลอมให้พระองค์กลายเป็นกษัตริย์นักปราชญ์ที่พร้อมจะนำพาสยามให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งประวัติศาสตร์ไปได้ ทีนี้มาดูกันครับว่าใน ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นพระองค์ทรงศึกษาอะไรบ้าง คือมันน่าทึ่งมากนะครับ เพราะมีตั้งแต่การศึกษาพระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้ง จนนำไปสู่การก่อตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุตเพื่อปฏิรูปพุทธศาสนา ไปจนถึงการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ภาษาละติน แล้วก็วิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างดาราศาสตร์จากมิชชันนารีตะวันตกด้วย นี่คือการผสมผสานที่หาได้ยากมากๆเลยนะครับ ระหว่างภูมิปัญญาตะวันออกกับตะวันตก ก็เลยอาจจะพูดได้เต็มปากเลยครับว่า ตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีนี้เนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงสละอำนาจเลยแม้แต่น้อย แต่กลับกันกำลังสั่งสมอำนาจในรูปแบบที่ทรงพลังยิ่งกว่า นั่นก็คืออำนาจทางปัญญา ซึ่งจะกลายมาเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดในการปกป้องบ้านเมืองในเวลาต่อมา และพอเสด็จขึ้นครองราชย์ปุ๊บ องค์ความรู้ทั้งหมดที่สั่งสมมาเนี่ยก็ถูกนำมาใช้เป็นยุทธศาสตร์หลักในการรักษาเอกราชของสยามเลยครับ โดยมี สอง แนวทางที่สำคัญมากๆ ก็คือการทูตที่เฉียบแหลม และการใช้วิทยาศาสตร์ที่ก้าวไกล คือถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆนะครับ นโยบายเก่าเนี่ยก็คือการตั้งรับแบบปิดประตูบ้าน ไม่เจรจากับใครเลย แต่สิ่งที่พระองค์ทรงทำคือการเปลี่ยนมาเป็นการรุกเชิงนโยบาย หรือที่เรียกว่าผ่อนสั้นผ่อนยาวนั่นแหละครับ คือการเปิดประตูออกมาเจรจาต่อรองอย่างมีชั้นเชิง โดยใช้องค์ความรู้เป็นเครื่องมือสำคัญ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือสนธิสัญญาเบาว์ริงกับอังกฤษในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ครับ ซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเราเสียเปรียบในระยะสั้น แต่จริง ๆ แล้วมันคือการตัดสินพระทัยที่มองการไกลมากๆเลยนะครับ เป็นเหมือนการยอมเสียสละผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจบางส่วน เพื่อแลกกับสันติภาพและเอกราชของชาติ ซึ่งมันมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด แต่ว่าการทูตอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอครับ พระองค์ยังทรงมีอีกหนึ่งไม้ตาย นั่นก็คือการนำวิทยาศาสตร์มาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อแสดงให้โลกตะวันตกได้เห็นว่าสยามไม่ใช่ชาติที่ด้อยพัฒนา ซึ่งก็นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ยังคงเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เรื่องนี้สุดยอดมากครับ คือพระองค์ทรงใช้ความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ทรงศึกษามา คำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงที่หว้ากอ ได้อย่างแม่นยำ ล่วงหน้าถึง สอง ปีเต็ม แล้วพอถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ที่พระองค์ทรงเชิญคณะทูตและก็นักวิทยาศาสตร์ชาวตะวันตกมาดูเนี่ย ทุกคนก็ได้เห็นกับตาตัวเองเลยครับว่า การคำนวณของกษัตริย์แห่งสยามนั้น ถูกต้องทุกประการ แถมยังแม่นยำกว่าที่นักดาราศาสตร์ฝรั่งเศสคำนวณไว้อีกด้วยซ้ำ แต่เบื้องหลังปรากฏการณ์บนท้องฟ้านี้ มันคือการเมืองระหว่างประเทศที่ลึกซึ้งมากครับ นี่คือการส่งข้อความที่ชัดเจนไปถึงโลกตะวันตกว่า สยามไม่ใช่ชาติที่ป่าเถื่อน ที่รอให้ใครมาสร้างความเจริญให้ แต่เราเป็นชาติที่มีอารยธรรมและภูมิปัญญาทัดเทียมนานาชาติ เป็นการทำลายข้ออ้างในการล่าอาณานิคมได้อย่างชาญฉลาดที่สุดเลยครับ เอาล่ะครับ นอกจากจะสร้างเกราะป้องกันภัยจากภายนอกแล้ว พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในประเทศด้วยการปฏิรูปครั้งใหญ่เลยนะครับ เพื่อวางรากฐานให้สยาม พร้อมที่จะก้าวสู่โลกสมัยใหม่ได้อย่างมั่นคง ซึ่งการปฏิรูปของพระองค์นี่ครอบคลุมแทบทุกมิติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม โดยการสร้างถนน อย่างถนนเจริญกรุง แล้วก็นำเรือกลไฟเข้ามาใช้ ระบบเศรษฐกิจก็มีการเปลี่ยนจากเงินพดด้วง มาใช้เหรียญกษาปณ์ที่ทันสมัย การสื่อสารของภาครัฐก็มีการจัดทำราชกิจจานุเบกษาขึ้นมา ไปจนถึงการปฏิรูปสังคม โดยการยกเลิกประเพณีที่ล้าสมัย แล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดมากขึ้นด้วยครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าพระองค์ทรงเป็นดั่งสะพานที่เชื่อมระหว่างสยามยุคเก่ากับโลกสมัยใหม่ ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ทรงนำพาชาติให้ข้ามผ่านช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์มาได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นพระราชกรณียกิจของพระองค์ได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้กับแผ่นดินไทยมากมายเลยครับ ทั้งเอกราชของชาติที่ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ รากฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย การยอมรับในระดับนานาชาติจากยูเนสโก และที่สำคัญคือ พระราชสมบัญญา มหาราช ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องยืนยันถึงพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ครับ และสุดท้ายนี้ครับ เรื่องราวของพระองค์ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราได้ขบคิดกันต่อว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ วิสัยทัศน์เรื่องการรู้เท่าทันโลก ควบคู่ไปกับการรักษาอัตลักษณ์และรากเหง้าของตนเองนั้น ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับการพัฒนาประเทศในปัจจุบันได้อยู่หรือไม่